สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง ในค่ำของวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2543 หรือปีคศ 2000 เวลาประมาณ 5 ทุ่มเศษ ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองโมริโนวัลเล่ ริเวอร์ไซด์เคาน์ตี้ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา นางหงไว้ มารดาของฟ้ารุ่ง นางแบบและรองนางสาวไทยลูกครึ่ง เธอได้เดินขึ้นไปเคาะประตูที่ห้องนอนของลูกสาวบนชั้นที่สอง นางหงเคาะอยู่เป็นเวลานาน แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับจากลูกสาว ทำให้นางหงเกิดความกังวลใจ เธอจึงได้ตัดสินใจบิดกลอนประตู แล้วเปิดเข้าไปในห้อง สิ่งที่เธอเห็นนั่นก็คือ ร่างของลูกสาวที่นอนจมกองเลือดอยู่บนที่นอน นางหงเห็นดังนั้น ถึงกับช็อกเป็นลมล้มพับหมดสติในทันที เกิดอะไรขึ้นกับเธอผู้นี้ ฟ้ารุ่งชาลีรักษ์ นางแบบและรองนางสาวไทย กับเงื่อนงำความตายที่เป็นปริศนาของเธอ มาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในยุค 90 ซึ่งเป็นยุคที่การประกวดนางงามได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และแทบจะไม่มีใครไม่รู้จัก ฟ้ารุ่งชาลีรักษ์ เพราะเธอคือเจ้าของตำแหน่ง รองนางสาวไทยอันดับ 3 ในปี 2535 ฟ้ารุ่งชาลีรักษ์ เธอเกิดเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2517 เธอมีชื่อเล่นว่า ฟอน ที่มีความหมายว่า กวาง แต่ผู้คนมักจะเรียกชื่อเล่นของเธอว่า น้ำฝน เธอสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 53 กิโลกรัม เธอเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน คุณพ่อของเธอเขามีชื่อว่า นายแฟรงค์ไวท์ เขาเป็นทหารผ่านศึกเกษียณชาวอเมริกัน และคุณแม่ของเธอ นางหงไว้ เธอเป็นชาวไทย คนจังหวัดอุบลราชธานี ฟ้ารุ่งเกิดและเติบโตในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเธอมีดีกรีเป็นถึงนักศึกษาทันตแพทย์ ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์ เรียกได้ว่าเธอทั้งสวยและเก่งเลยทีเดียว ซึ่งดูเหมือนว่าชีวิตของเธอกำลังไปได้ดีในอนาคต มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีรายได้ที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดมือ มีชีวิตสงบสุขเช่นคนธรรมดาทั่วไป แต่ด้วยหน้าตาที่สวยงามมีเสน่ห์ บวกกับรูปร่างสัดส่วนที่แสนจะสมบูรณ์แบบ และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เธอมีโอกาสได้เข้าร่วมการประกวดนางงามหลายเวที จนทำให้ชีวิตได้เปลี่ยนเส้นทาง หันเหเข้าสู่วงการบันเทิงไทยในที่สุด ทางด้านนางวราพรกระจ่างศรี ผู้จัดการกองประกวดธิดาโดม LA ของสมาคมธรรมศาสตร์ลอสแอนเจลิสซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนางหงและเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันฟ้ารุ่งให้เข้าสู่วงการนางงาม โดยเธอได้เปิดเผยว่าเมื่อทราบเรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจมากกับเหตุร้ายในครั้งนี้แต่ยังไม่ได้สอบถามรายละเอียดที่เกิดขึ้นเนื่องจากนางหงและนายแฟรงค์ยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของลูกสาวคนเดียวอย่างไม่มีวันกลับนางวราพรยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าฟ้ารุ่งได้ก้าวเข้าสู่เวทีนางงามด้วยการประกวดธิดาโดมในปี 2531 ปีเดียวกับดาราชื่อดังในวงการเมืองไทยหลายคนโดยในปีนั้นเพชรรัตน์ศรีแก้วได้ตำแหน่งธิดาโดมส่วนฟ้ารุ่งได้รองอันดับหนึ่งและปทุมรัตน์วรมาลีหรือเฮเลนได้รองอันดับสองนอกจากนี้เธอยังได้เข้าร่วมประกวด Miss Thailand USA ที่ลอสแอนเจลิสในปี 2534 ซึ่งเธอได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่ง
Miss Thailand USA ปี 91 ได้แก่หมายเลข 4 ครับ
ก่อนจะมาประกวดนางสาวไทยในปี 2535 ซึ่งเป็นเวทีประกวดนางงามที่ได้รับความนิยมจากคนดูและกองเชียร์เป็นอย่างมากโดยในปีนั้นมีสาวงามที่เต็มไปด้วยความสวยความรู้และความสามารถเข้าร่วมประกวดแล้วหวังที่จะได้ขึ้นครองมงกุฎนางงามอันดับหนึ่งสำหรับฟ้ารุ่งเองเธอก็มีความปรารถนาเช่นกันถึงแม้จะมีอุปสรรคนั่นก็คือเธอได้ป่วยเป็นไส้ติ่งซึ่งต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนและต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม้ว่าจะยังไม่หายดีแต่ฟ้ารุ่งก็มีความพยายามและความมุมานะอย่างยิ่งเพียงหนึ่งวันก่อนการประกวดเธอจึงไม่ลังเลที่จะเข้าร่วมเวทีนางสาวไทยซึ่งปรากฏว่าผลการประกวดออกมานั่นก็คือเธอได้รองอันดับ3ในขณะที่ออนอนงปัญญาวงศ์ได้ตำแหน่งนางสาวไทยไปครอง แม้จะได้ตำแหน่งรองนางสาวไทยอันดับ3แต่ก็ถือว่าการประกวดครั้งนี้ได้กลายเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เธอได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวเลยก็ว่าได้เพราะต่อมาเธอได้มีผลงานที่สร้างชื่อจนกลายเป็นดาวเด่นอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงโดยในปี 2539 ฟ้ารุ่งมีผลงานละครเรื่องสันติบาลของค่ายกันตนาโดยร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มที่ฮอตที่สุดในยุคนั้นเขาก็คือไมเคิลภูพาร์ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นแฟนหนุ่มของเธอ นอกจากนี้เธอยังเป็นพิธีกรรายการ 99 Variety และเธอยังได้หันเหมาเอาดีและทำได้ดีในการถ่ายแบบไม่ว่าจะเป็นการถ่ายงานแฟชั่นหรืองานที่เรียกว่าแฟชั่นฤดูร้อนหรืองานถ่ายแบบชุดว่ายน้ำเธอยังได้รับการติดต่อจากค่ายเพลงให้ได้รับโอกาสในการออกเทปเพลงอีกด้วย และเธอยังมีผลงานอีกมากมาย จนกลายเป็นดารานางแบบอันดับต้นๆ ที่มีชื่อเสียงอย่างฉุดไม่อยู่สำหรับเรื่องความรักเป็นที่ทราบกันดีในช่วงเวลาหนึ่งว่า เธอเคยคบหากับดารานักแสดงหนุ่มชื่อดังยุค 90 ไมเคิลภูพาร์เขาเป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยเบลเยียม ซึ่งทั้งสองได้โคจรมาร่วมงานกัน ในผลงานละครเรื่อง สันติบาลที่ได้รับความนิยมและโด่งดังอย่างมาก จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่ได้สานสัมพันธ์และความรักกันอย่างหวานชื่น ทั้งสองมีโปรเจกต์งานร่วมกันนั่นก็คือ การถ่ายแบบลงนิตยสารเกรซที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ซึ่งฟ้ารุ่งได้ลงทุนเม็ดเงินด้วยตัวเอง เป็นเงินสูงถึง 2 ล้านบาท ด้วยการขนทีมงานและช่างภาพ รวมไปถึงแฟนหนุ่มอย่างไมเคิลภูพาบินไปถ่ายแบบนิตยสารด้วยกันที่นครลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้ทำผลงานออกมาเป็นปฏิทินจำนวนมากถึง 5,000 เล่ม และยังรวมไปถึงชุดอัลบั้มภาพที่มีการผลิตมากถึง 9,000 เล่ม ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมาก และประสบความสำเร็จอย่างสูงทำให้เธอรู้สึกประทับใจ และมีความภูมิใจอย่างมาก ที่ผลงานชิ้นนี้มีผลลัพธ์ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ เธอจึงได้เผยความในใจเกี่ยวกับประสบการณ์ถ่ายแบบครั้งนี้ว่า นี่คือประสบการณ์อันดีเยี่ยม ที่ทำให้มีโอกาสได้แสดงความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ และเธอหวังว่าแฟนคลับจะชื่นชอบปฏิทิน รวมไปถึงอัลบั้มภาพ ที่เธอตั้งใจทำมันออกมาอย่างสุดความสามารถ ซึ่งมีเซตถ่ายชุดว่ายน้ำที่ตั้งใจถ่ายทิ้งไว้ในปี 2539 นี้ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ทีมงานคุณภาพอย่างคุณโทนี่กาย และแจ็คกี้หวัง จากนิตยสารเกรซ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่างภาพฝีมือดีที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทย ที่ทำให้ภาพถ่ายออกมางดงามตามที่หวังไว้ จากข้อความเหล่านี้จะเห็นได้ว่า เธอรักและภูมิใจในตัวเองอย่างมาก การทำงานในวงการบันเทิง คือสิ่งที่เธอใฝ่ฝัน และทำมันเป็นจริงได้ในที่สุด แต่ว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เมื่อมีความสุขก็ต้องมีความทุกข์แทรกเข้ามา จากชีวิตที่ห้อมล้อมไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา เมื่อถึงจุดหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า ความนิยมของเธอเริ่มลดลง ไม่รุ่งโรจน์เท่ากับช่วงแรกที่เป็นสาวสวยเนื้อหอม ซึ่งคนใกล้ชิดของฟ้ารุ่งได้เผยว่า มาระยะหลังๆ ฟ้ารุ่งเริ่มมีปัญหาเรื่องการเงินที่ไม่สามารถหาได้เหมือนเดิม อีกทั้งช่วงนั้นคุณแม่ป่วยหนัก ซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมาก ความเครียดที่ประดังประเดเข้ามาหลายทาง จึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและไมเคิลภูพาร์ทแฟนหนุ่ม เป็นอันต้องจบลง ต่อมาเธอก็ได้คบหาดูใจกับผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งมีฐานะร่ำรวยมาก เขาได้เข้ามาตีสนิทกับฟ้ารุ่ง ปนเปื้อข้าวของเครื่องใช้ และทรัพย์สินเงินทองมากมาย เพื่อพิชิตใจของหญิงสาว จนทำให้เธอตกลงปลงใจ สานสัมพันธ์ด้วยในที่สุด แต่เธอหารู้ไม่ว่า ความสัมพันธ์ใหม่ในครั้งนี้ คือการก้าวไปสู่โลกอีกใบ ในช่วงแรกทุกอย่างก็ดูสวยงามไปหมด ชายหนุ่มเอาอกเอาใจเธอทุกอย่าง ไม่ว่าเธอต้องการสิ่งใด ซึ่งเธอไม่เคยรู้เลยว่าจะมีเบื้องหลังที่แฝงไปด้วยความโหดร้าย จนทำให้ชีวิตของเธอต้องพบกับจุดจบที่แสนจะเศร้าสลดใจ เพราะระยะหลังของการคบหากันอย่างไม่เปิดเผย หรือเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่บางคนเรียกว่าเสียเลี้ยง ในที่สุดความโชคร้ายก็มาเยือน เมื่อฟ้ารุ่งได้เข้าไปรับรู้เกี่ยวกับขบวนการค้าสารเสพติดรวมถึงสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ เธอถูกบังคับให้เป็นเครื่องมือของขบวนการนี้ แต่หญิงสาวไม่ยินยอม เธอจึงต้องการที่จะตีตัวออกห่าง ไม่อยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย และต้องการที่จะตัดความสัมพันธ์กับเขา มีเพื่อนๆและคนใกล้ชิดของเธอ ต่างก็ตักเตือนไม่ให้เธอเข้าไปยุ่งเกี่ยว ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะฟ้ารุ่งล่วงรู้ความลับมากเกินไป หากปล่อยเธอหลุดมือไป แล้วความลับได้แพร่งพรายไปในวงกว้าง ก็อาจเป็นเรื่องที่น่าอันตรายต่อขบวนการนี้ได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอถูกข่มขู่จากเหล่าผู้มีอิทธิพลตลอดเวลาที่อยู่เมืองไทย เท่านั้นยังไม่พอ ยังบานปลายไปถึงการขู่ว่าจะทำร้ายพ่อและแม่ของเธออีกด้วย จึงทำให้ฟ้ารุ่งเกิดความกังวลใจและเครียดมาก การถลำลึกเข้าไปล่วงรู้ความลับในวงการเครือข่ายผิดกฎหมาย จึงทำให้เธอได้รับผลกระทบย้อนกลับมาอย่างแสนสาหัส หญิงสาวไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้ เพราะเป็นสิ่งที่เธอไม่ชอบ และไม่ต้องการตกเป็นเครื่องมือในเรื่องที่ผิดกฎหมาย เมื่อเธอปฏิเสธ จึงทำให้ถูกบีบบังคับอย่างหนัก ไม่ว่าฟ้ารุ่งจะอาศัยอยู่แห่งไหน หรือเดินทางไปที่ใดก็ตาม เธอมักจะมีความหวาดระแวงอยู่เสมอ เพราะคนพวกนี้จับตามองเธออยู่ตลอดเวลา ทั้งเพื่อนสนิทและคนใกล้ชิดของฟ้ารุ่ง ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า ฟ้ารุ่งมักจะถูกตามคุกคาม ที่คอนโดมิเนียมหลายต่อหลายครั้ง จนไม่สามารถอาศัยอยู่ที่ไหนได้เลย เธอจึงต้องย้ายที่พักอาศัยอยู่เสมอ ซึ่งบางครั้งก็อาศัยนอนที่บ้านของเพื่อน หรือไม่ก็เช่าห้องนอนที่โรงแรมอยู่บ่อยครั้ง การถูกตามล่าหมายทำร้ายถึงชีวิตของเธอ รวมไปถึงพ่อและแม่ ทำให้ในที่สุด เธอจึงตัดสินใจหนีกลับไปอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดของตนเอง นั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยความหวังว่าความวุ่นวายต่างๆจะจบลงที่เมืองไทย แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างแดน แต่เธอก็ยังถูกตามคุกคามอีก ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ จนทำให้เธอถึงกับวางสายทิ้งไว้ เพื่อไม่ให้คนพวกนี้สามารถติดต่อได้อีกต่อไป แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบลงง่ายๆอย่างที่คิด และถึงแม้ว่าจะหนีมาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ตาม ฟ้ารุ่งก็ยังคงถูกรังควานอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเธอก็มาถึง มันกลายเป็นข่าวดังหน้าหนึ่งในทันที เมื่อดารานักแสดงและนางแบบชื่อดัง อย่างฟ้ารุ่งชาลีรักษ์ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันในบ้านของตนเอง ในประเทศสหรัฐอเมริกา ฟ้ารุ่งได้เสียชีวิตจากการใช้อาวุธปืน ในการจบชีวิตตัวเอง ในวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2543 ในเวลาประมาณ 5 ทุ่มเศษตามเวลาในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือประมาณ 11 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย เหตุเกิดณบ้านเลขที่ 24681 แพทริเซียคอร์ต โมริโนวัลเล่ ริเวอร์ไซด์เคาน์ตี้ มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยผู้ที่พบศพของเธอคนแรกก็คือ นางหงคุณแม่ของเธอนั่นเอง ในวันเกิดเหตุ ทางครอบครัวได้เปิดเผยว่า ฟ้ารุ่งมีท่าทีที่ดูปกติดี โดยในช่วงเช้า ฟ้ารุ่งได้ไปส่งนางหงผู้เป็นแม่ ที่โรงพยาบาลริเวอร์ไซด์เคาน์ตี้เพื่อฉายรังสีรักษาโรคมะเร็งเต้านม และในเวลาต่อมาทั้งสองก็ได้แยกทางกัน เนื่องจากนางหงจะไปทำธุระหาเพื่อน ในขณะที่ฟ้ารุ่งก็ได้ขอตัวกลับบ้านก่อน เมื่อฟ้ารุ่งมาถึงบ้าน เธอก็ได้ขึ้นไปบนห้องนอนของตนเองที่ชั้นสอง จากนั้นก็เก็บตัวเงียบไม่ลงมาอีกเลย กระทั่งเย็นเวลา 18:30 น.นางหงก็ได้กลับมาถึงบ้าน และเมื่อถึงเวลารับประทานอาหารค่ำนางหงก็ยังไม่เห็นลูกสาวลงมาทานข้าวสักที เธอคิดว่าลูกสาวคงจะนอนหลับ จึงไม่ได้ขึ้นไปปลุกแต่อย่างใด แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า นางหงก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เพราะว่าดึกมากแล้ว แต่ลูกสาวก็ยังไม่ลงมากินข้าว จึงทำให้นางหงตัดสินใจ เดินขึ้นไปปลุกลูกสาวในห้องนอน แต่แล้วเมื่อบิดกลอนประตูและเปิดเข้าไปในห้อง เธอก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าก็คือ ร่างอันไร้วิญญาณของฟ้ารุ่ง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของครอบครัว โดยสภาพศพของฟ้ารุ่งนั้น ร่างของเธอนอนหงายอยู่บนที่นอน โดยมีหมอนปิดที่ใบหน้า มีบาดแผลจากการถูกจ่อยิงผ่านหมอน เหมือนเป็นการเก็บเสียง กระสุนได้ทะลุเข้าปากหนึ่งนัด ความรุนแรงของคมกระสุนได้ทะลุผ่านท้ายทอยไปฝังอยู่ในฟูกที่นอน และที่ข้างศพก็พบอาวุธปืนไรเฟิลหนึ่งกระบอก ซึ่งต่อมาได้ทราบว่าเป็นปืนของนายแฟรงค์ผู้เป็นบิดานั่นเอง นอกจากนี้ตำรวจยังพบจดหมายหนึ่งฉบับ วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษ มีข้อความบรรยายถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่พ่อแม่ไม่ยอมกลับไปอยู่ประเทศไทย ในจดหมายยังระบุว่า ฟ้ารุ่งได้ซื้อคอนโดมิเนียมหรูไว้หนึ่งห้อง เพื่อใช้เป็นที่พักของพ่อและแม่ โดยคอนโดมิเนียมหรูดังกล่าว ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 24 แต่ก็ได้ถูกพ่อแม่ปฏิเสธ ไม่ยอมกลับไปอยู่เมืองไทยด้วย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดจดหมายฉบับนี้ ไว้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ เพื่อใช้ในการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับคดีนี้ได้อยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ FBI ซึ่งทำหน้าที่ในการสืบสวน หาพยานหลักฐาน เพื่อไขคดีนี้ให้กระจ่างว่า สาเหตุการตายที่แท้จริงของฟ้ารุ่งนั้น เกิดจากอะไรกันแน่ และเชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้ว่า ความจริงนั้นเป็นอย่างไร เมื่อสอบถามคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนสนิทของผู้ตาย ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นไปไม่ได้เลย เพราะเธอเป็นคนที่มีนิสัยดี ร่าเริง เป็นมิตรกับทุกคน รักพ่อและแม่มาก ซึ่งเธอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวในครอบครัว มีพ่อที่อยู่ในวัยเกษียณแล้ว อีกทั้งแม่ก็ป่วยต้องเข้ารับการรักษา การใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิง จึงทำให้เธอไม่ค่อยมีเวลาดูแลพ่อแม่ เธอจึงอยากใช้ช่วงเวลาที่ย้ายกลับมาอยู่สหรัฐอเมริกา เพื่อมาดูแลพวกท่านให้ดีที่สุด อีกทั้งเพื่อนในวงการถ่ายแบบ รวมไปถึงสไตลิสต์และช่างภาพ ที่ยังคงติดต่อกับฟ้ารุ่งอยู่ตลอดเวลา เกี่ยวกับโปรเจกต์งานที่จะทำร่วมกัน แต่ในช่วงหลังๆนี้กลับติดต่อกับหญิงสาวไม่ค่อยได้ เพราะเนื่องจากโทรศัพท์ถูกยกหูออก มารู้ข่าวล่าสุดอีกทีก็คือ ฟ้ารุ่งได้เสียชีวิตแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การตายของฟ้ารุ่งกลายเป็นการสืบสวนคดีที่ไม่ธรรมดา1 สัปดาห์หลังจากการตายของเธอ ทางกระทรวงการต่างประเทศ นายดอนปรมัตถ์วินัย ได้ออกมาเผยว่า จากการชันสูตรศพอย่างละเอียด และสืบสวนหาสาเหตุการตายของดารานักแสดง ทั้งจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ รวมไปถึงการสืบหาเบาะแสการเสียชีวิต จากคนใกล้ชิดของผู้ตาย จึงทำให้ทราบว่าในช่วงที่ฟ้ารุ่งมีชีวิตอยู่นั้น เธอได้เข้าไปมีความสัมพันธ์กับผู้มีอิทธิพล ในวงการสีเทาทำให้เธอได้รับรู้และพัวพันกับขบวนการผิดกฎหมาย ซึ่งหญิงสาวไม่ต้องการเป็นเหยื่อของขบวนการนี้ เธอจึงได้ปลีกตัวออกห่าง แต่ก็ได้ถูกคุกคามอย่างหนักทำให้ไม่สามารถอาศัยอยู่ที่ไหนได้ จนกระทั่งตัดสินใจย้ายกลับไปอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดในสหรัฐอเมริกา แต่ก็ไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าชีวิตของตนเองจะปลอดภัย 100% เพราะจากคำให้การของเพื่อนที่มีความสนิทสนม ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ฟ้ารุ่งมักจะโทรมาปรึกษา และระบายความในใจอยู่บ่อยครั้งว่า เธอยังคงถูกตามรังควานจนทำให้เกิดความเครียดอยู่บ่อยครั้ง จากการโทรมาข่มขู่ทางโทรศัพท์ ข่าวการตายของเธอสร้างความตื่นตระหนกต่อผู้ที่ได้ทราบข่าว ถึงกับเรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการเลยทีเดียว ทุกแหล่งข่าวต่างประโคมข่าวการเสียชีวิตของฟ้ารุ่งชาลีลักษณ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณใดๆ ที่จะบ่งบอกถึงแรงจูงใจในการเสียชีวิตของเธอได้เลย จึงทำให้ครอบครัว เพื่อน คนใกล้ชิด รวมไปถึงแฟนคลับ ต่างพากันช็อกและเสียใจ กับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเธอ ซึ่งต่อมาก็ได้มีหลากหลายกระแส เกี่ยวกับการเสียชีวิตของเธอ โดยบางกระแสอ้างว่าอาจเป็นเพราะสารเสพติดหรือเรื่องเชิงชู้สาว รวมไปถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์อีกมากมาย ซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่า ความจริงนั้นเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เป็นความจริงนั่นก็คือ ผลจากการชันสูตรศพได้เปิดเผยว่า ไม่พบสารแปลกปลอมจำพวกสารเสพติดในร่างกายของหญิงสาวแต่อย่างใด และร่องรอยที่พบจากการชันสูตรศพที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือ รูที่สมองและกะโหลกศีรษะอันเนื่องมาจากการถูกกระสุนปืนยิงทะลุผ่านช่องปากไปจนถึงท้ายทอยกลายเป็นแผลฉกรรจ์ที่ทำให้หญิงสาวเสียชีวิตในทันที ซึ่งทางครอบครัวได้นำร่างของฟ้ารุ่งชารีรักษ์ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2543 ช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาตามเวลาในประเทศสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตาม เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนคดีนี้แล้ว ทั้งจากหลักฐานในที่เกิดเหตุ พยานแวดล้อม จึงทำให้มีการสรุปว่า สาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากความเครียด และการถูกกดดันจากเหล่าผู้มีอิทธิพล จนทำให้ฟ้ารุ่งชาลีรักษ์ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเอง นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนยังคงจดจำได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมานานกว่า 25 ปีแล้วก็ตาม การเสียชีวิตของฟ้ารุ่งชารีรักษ์ในวัยเพียง 26 ปี เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจอย่างมากในวงการบันเทิงไทย ที่ต้องสูญเสียดารานักแสดง และนางแบบฝีมือดีไปอย่างไม่มีวันกลับ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องเตือนใจ ในการใช้ชีวิตในวงการบันเทิง ที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยุหลายอย่าง เบื้องหน้าที่ดูสวยงาม ล้อมรอบไปด้วยวิมานอันหอมหวน แต่เบื้องหลังนั้นอาจแฝงไปด้วยอันตรายอย่างคาดไม่ถึง การล่วงรู้และถลำลึกเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย ก็อาจทำให้ชีวิตตกอยู่ในอันตราย จนอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ